สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่กันที่สวนทิวลิปนะคะ จังหวัดระยองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ นี่เดินเข้ามาตรงทางเข้านะคะ เขาก็จะเป็นสะพานอย่างนี้ให้เราเดินไปเลย นี่ นี่มีชื่อต้นไม้บอกด้วยนะคะทุกคน บรรยากาศร่มรื่นมากๆ อันนี้ต้นอะไรจากทะเล จิกทะเลค่ะ นี่นะคะ นี่แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน อืมใกล้ นี่เข้ามาข้างในนะคะ จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลย ใช่เนี่ยเขาบอกว่า อันนี้นี่นี่นี่ทางไปดอกทิวลิป ตรงข้ามก็จะเป็นออดิทอเรียม ไปทางไปดอกทิวลิปนี่ อ๋อเจอน้ำตกก่อน ยังไม่ทิวลิปนะทุกคน นี่ก่อนนะคะ
คนค่ะ ประตูตรงนี้เป็นประตูทางเข้าไปดอกทิวลิปนะคะ นี่เข้ามาก็จะคนเยอะมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีแต่ดอกทิวลิปหลากสีเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ก็ถ้าใครชอบอาดอกทิวลิปนะ ก็มาเช็คอินถ่ายรูปกันได้ ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่อเมซอนที่เขาให้บริการอยู่ข้างในนะคะ นี่ดอกทิวลิปเยอะแยะเลย
นี่ค่ะ ทิวลิปสีชมพู
ข้างในนี้ค่ะ สิบหก องศานะคะ นี่นอกจากทิวลิปนะคะ ก็จะยังมีตัวดอกไฮเดรนเยียด้วย นี่อันนี้เป็นสนบลูค่ะ สวยนะทุกคน นี่ ทิวลิปแล้วก็ไฮเดรนเยีย อันนี้ไฮเดรนเยียนะคะ นี่เยอะแยะไปหมด วันที่เรามานะคะ ก็เป็นวันเสาร์นะคะทุกคน คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะดูสิ ข้างหลังมีแต่คนเต็มไปหมดเลย
นี่
เนี่ยค่ะ คนเยอะมากค่ะ
สิ
ที่นี่เขาจะเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ อืม